อ่าสวัสดีครับ มาพบกับ ผมเช่นเคยนะครับ วันนี้มารับเช่าครับ อ่าใครมีเผื่อมีครับเผื่อมีแบบนี้ อ่ามาแบ่งปันกันครับ ก็รับอยู่ครับ อ่าค้นเจอในบ้านครับ ถ้ามีแบบนี้ผมรับนะครับ อ่าติดต่อมาทาง Facebook ได้ครับ อ่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ ใต้คลิปครับ ถ้าใครมี อ่าเหรียญแรกเลยนะครับ เป็นพัดจีนครับ วัดจุฬามณีนะครับ อ่า ส่งมาให้ดูครับ ถ้าแท้ผมซื้อทันทีนะพี่แบบนี้ ถ้ามี นี่ครับ ถ้ามีแบบนี้นะพี่ ผมรับ หนึ่งพัน บวกลบครับ สวยๆ อ่า ก็ พันไปปลายเลยนะครับ แต่ถ้าไม่สวยต้องดูตามเหรียญตามอะไรครับ ถ้าไม่สวยก็ราคาลดหลั่นตามลงมานะครับ ลดหลั่นตามสภาพพระครับ แท้ไม่แท้แต่ผมดูเองนะครับ ถ้าแท้ผมเช่าเลย อ่า คลิปนี้ไปไวๆเลยนะครับ นี่ครับพัด อ่า เป็น ถ้ามีแบบนี้ครับ ถ้ามีแบบนี้ส่งมาเลยครับ ถ้าอยากปล่อยครับ ไม่ต้องไป อ่า หาปล่อยหาอะไรให้ยากครับ ส่งมาผม ถ้าแท้ผมซื้อเลย อ่า ต่อไปครับ เป็นเต่าหลวงปู่หลิวครับ รุ่นสุขใจครับ อ่า รุ่นนี้ผมก็เช่านะครับ อ่า ถ้ามีแบบนี้ครับ เขียนไว้ตรงนี้นี่ครับ อ่า นี่ครับ อ่า มีคำว่าสุขใจตรงนี้ครับ เป็นเต่ารุ่นสุขใจครับ รุ่น สุขใจ ครับ ถ้ามีแบบนี้ผมก็รับนะพี่ ผมรับ ตอนนี้ผมรับ ห้าพัน บวกลบครับ ห้าพัน หกพัน ถึง เจ็ดพัน ครับ ถ้ามี ถ้าแท้ ผมจ่ายตังค์เลยครับ ส่งมา ผมดูแท้ ผมจ่ายตังค์ให้เลยครับ ความสวยก็ อ่า อยู่ที่ความสวยครับ เป็นพระปีสามเจ็ดครับ อ่า เป็นสุขใจปีสามเจ็ด อ่า ถ้าสวยก็ ไปถึง เจ็ดพัน ละครับพี่ รุ่นนี้ เป็นบล็อกบอลนะครับผม อ่า ส่วนบล็อกนี่เดี๋ยวผม ผมดูเองครับ บล็อก นะ อธิบายมันจะเป็น มัน มัน มันจะสับสนครับ จะดูยากสับสน อ่า ถ้ามีแบบนี้ผมรับเลยนะครับ ส่งมาได้เลยครับ อ่า และก็เหรียญนี้ครับ อ่า เป็นเต่าหลวงปู่หลิวครับ รุ่นรวมพุทธคุณครับ อ่า รุ่นนี้ก็ สี่พัน ไปถึง เก้าพัน ครับ อ่า ถ้าสวยๆแบบนี้แบบผิวแก่น้ำทองอย่างเงี้ยครับ ก็ หกเจ็ดพัน ครับ ใครมีส่งมาได้เลยครับ อ่า ชอบครับรุ่นนี้เป็นหลวงปู่คูณปลุกเสกกับหลวงปู่หลิวนะครับ ก็ชอบส่วนตัวครับอยากเก็บครับ อ่า รุ่นนี้มีสามโค้ดมีโค้ดเฮงเงินทองครับ อ่า เดี๋ยวผมจะถ้า อ่า เป็นมันเขาแยกบล็อกครับ ถ้าเจอบล็อกยากเนี่ย ราคาก็แพงก็อะไรมาอีกครับ ก็รับเช่าครับรุ่นนี้ ใครมีสวยๆส่งมาได้เลยนะครับ ได้เงินกลับบ้านเลยครับ อ่า ครับเหรียญนี้ ผมดูแท้ผม อ่า ผมซื้อเลยนะครับ ไม่ อ่า อาจจะมีอยู่ที่บ้านครับ ถ้าเจออย่างนี้สองเหรียญที่บ้านหมื่นเลยนะครับ รับตังรับเงินหมื่นกลับเลยนะครับ โอนเลยนะครับ แต่ถ้ามีแบบนี้ อ่า รุ่นนี้เขียนคำว่าสุขใจตรงนี้ครับ อ่า ครับ ถ้ามีแบบนี้กับเขียนคำว่าปลดหนี้ครับ อ่า ตรงนี้เขียนคำว่าปลดหนี้เนี่ยครับเนี่ย ผมรับครับ ถ้ามีหรือมีเต่ามีอะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆมีรุ่นไหนส่งมาครับ ถ้ามีราคาผมผม อ่า ผมซื้อครับ ถ้าเป็นรุ่นนิยมที่เขาเล่นกันนะครับ ผมก็ซื้อครับ กับรุ่นรวมพุทธคุณครับ เขียนตรงนี้ อ่า ตรงข้างเต่าครับ เขียนว่าพุทธคุณครับ เป็นรุ่นรวมพุทธคุณอย่างเงี้ย ถ้ามีส่งมาครับพี่ รับเงินสดกลับบ้านหรือ อ่า ส่งมาทาง เฟซบุ๊ก ผม และผมจะทิ้ง อ่า ถ้าแท้ถ้าผมรับเช่า ผมจะขอเลขบัญชีทันทีเลยครับ อ่า สามรุ่นนี้นะครับ ถ้ามีครับ ส่งมาเลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ อ่า ใต้คลิปนี้ครับพี่ อ่า สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอ อ่า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ แล้วก็ อ่า คนที่กดติดตามครับ ก็อยากให้กดเยอะๆครับ จะได้มีช่องทางครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าจะพามาดู อ่า หลวงปู่โตครับ รุ่นที่ผมรับนะครับ อ่า ถ้ามีถ้าอะไรเดี๋ยวผมจะมาบอกรายละเอียดอะไรหลายๆอย่างครับ ถ้าเป็นรุ่นที่ผมรับเดี๋ยวผมจะมาในเจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ